วันนี้มาในอีกลุคหนึ่งนะคะ ยืนพูดนานๆจะยืนพูดสักทีนะคะ มากับหัวข้อใหม่นะในการทำ e-book นะคะ จากเว็บ Flipsnack นะคะ คราวที่แล้วจำได้ไหมอ้อมบอกว่าให้ทุกคนทำในตัวของ PowerPoint ใช่ไหมคะ พอทำในตัวของ PowerPoint เสร็จเรียบร้อยแล้ว เซฟมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วอัพขึ้นเว็บ Flipsnack ใช่ไหมคะ ค่อยเซฟให้มันออกมาเป็นตัวของ e-book แบบ flip หน้าได้นะคะ แต่วันนี้มาอีกวิธีการหนึ่งค่ะ วิธีการนั้นก็คือเราทำ e-book บน Flipsnack เลยนะคะ ไม่ต้องไปอัปโหลดขึ้นมาจากที่ไหนแล้วนะคะ ไปดึงฟังก์ชันการใช้งานของ Flipsnack เนี่ยแหละ มาประกอบร่างเป็น e-book ของตัวเองเลยนะคะ หน้าที่ของอาจารย์ก็คือเตรียมเนื้อหาเตรียมคอนเทนต์ไว้นะคะสำหรับการ Copy ไปวางแปะ วางแปะ วางแปะนะคะ แล้วก็ตัว template เขามีให้อยู่แล้วนะ เราไปเลือกเอาของฟรีมาใช้นะคะ ไม่ต้องออกแบบเองนะคะ รูปก็ฟรีนะคะ template ก็ฟรีนะคะ อย่าลืมนะคะตัว Flipsnack ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันฟรีนะคะ มันจะใช้ได้ สามสิบ หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ
ในโพสต์ที่ผ่านมาเนาะอ้อมสอนการนำตัว PowerPoint นะคะ เราเซฟไฟล์ PowerPoint เป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็มาทำเป็น e-book แล้วใช่ไหมคะ ในคลิปนี้เนาะเป็นการทำ e-book เลยนะคะทำแบบสดๆ ซิงๆ เลยเนาะผ่านตัวหน้าเว็บของ Flipsnack เขาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะสำหรับอาจารย์ท่านที่อยากจะลองสร้าง e-book นะคะ โดยที่ตอนนี้เรามีแค่ไอเดีย แล้วก็มีเนื้อหาสมมติพิมพ์เนื้อหาไว้หมดแล้วเนาะอยากจะมาประกอบร่างนะคะ ใช้ตัว Flipsnack ตัวนี้ในการประกอบร่างก็ได้นะคะ นอกจากเราจะอัปโหลดไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ เข้าไปแล้วนะคะ เรายังสามารถทำใหม่ก็ได้นะอ่ะมาเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปที่เว็บ flipsnack dot com นะคะ พอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนทำการล็อกอินก่อนเนาะ ครั้งที่แล้วเราสอนในการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะพอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนลงมานิดนึงเนาะ มันจะมีคำว่าอัปโหลด พี ดี เอฟ นะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Design it here นะคะ คราวนี้นะคะ เราจะมาสร้างกันในนี้เนาะอ่ะคลิกคำว่า Design it here เลยค่ะ คลิกปุ๊บ มันจะขึ้นมาในหน้านี้นะคะ มันก็จะบอกว่าอาจารย์ขา อาจารย์อยากจะสร้างตัว e-book ในไซส์ไหนคะ มีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ เอ สี่ อะไรเงี้ยค่ะ booklet ก็มีเนาะ หรือจะทำเป็นแบบ presentation ก็มีนะคะ คราวนี้เนาะ เราก็เลือกสมมุติว่าไม่ใช่ไม่ใช่สมมุติสิ ส่วนใหญ่หนังสือของเรามันจะเป็นรูปแบบของ เอ สี่ เนาะ อ้อมก็เลือกที่ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ไปที่ create ค่ะ มาแล้วหน้าคุ้นๆใช่ไหม เหมือนตอนเราอัพ PowerPoint ใช่ไหมคะ อัพไฟล์ พี ดี เอฟ จาก PowerPoint อ่ะ มันก็จะขึ้น พี ดี เอฟ เลยในหน้าตรงนี้นะคะ ในกระดานว่างๆด้านนี้นะคะ แต่อันเนี้ยเราจะทำใหม่เนาะ คราวนี้มาดูกันว่ามันมีรูปแบบหรือ template อะไรนะคะ ให้เราเลือกบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวอ้อมจะลองเลื่อนดูนะคะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยคำว่า template เข้ามาก็จะเป็น template เลย อ่ะ เลื่อนลงมาค่ะ เราก็ดูว่าเนื้อหาเราอะค่ะ ที่เราจะสอนเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ พอเอาเมาส์ไป over นะคะ เหมือนเดิมเลย มันจะบอกว่าอ่า ตัวหนังสือเล่มนี้นะคะ มันออกแบบมาทั้งหมดกี่ กี่หน้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอ้อมให้ดู นี่อย่างรูปนี้ก็หกหน้านะคะ เราดูแค่ดีไซน์ก็ได้นะคะ ดีไซน์ที่มันคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาของเรานะคะ สมมุติว่าเราอะไม่ชอบแบบว่าอันใหม่นะอันที่เขามีอยู่ที่มันโชว์มาข้างหน้านี้นะคะ ตรงคำว่าฟีเจอร์นะคะ หรือว่าบนกล่องนะคะ ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะคะ คลิกสามเหลี่ยมลงมานะคะ ดูว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ เป็นโบรชัวร์ เป็นไกด์ เป็น magazine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ photo album ก็ได้เนาะ report อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวก report มันก็จะมีแบบว่ารูปที่เป็นเหมือนกับกราฟ มีอะไรให้นะคะ อ่า can cover นะ portfolio เอ้ย เดี๋ยวเอาไปดู cover ก่อน นี่เราทำหน้าปกกันก่อนดีกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวอ้อมได้ cover ละ สมมติว่าเล่มนี้อ้อมจะทำเรื่องเกี่ยวกับ อ่า คอมพิวเตอร์เนาะ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวอ้อมเลือกหน้าปกที่มันเกี่ยวข้องก่อน อ่ะ นี่ มาแล้ว มาแล้ว คลิกหนึ่งทีนะคะ Text Media มาแล้ว มันเล็กเกินไปใช่ไหมคะ มองไม่เห็นจะแก้ยังไง มุมล่างมันมีคำว่า zoom in อยู่เห็นไหมคะ มี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆที่มัน default มาเล็กๆก่อนเพื่อให้เรามองเห็นภาพรวมก่อนนะคะ ภาพรวมของหน้าปกหนังสือเรานะคะ อ่ะ คราวนี้หน้าที่เรานะคะ ใส่ชื่อหนังสือเลย แก้ไขได้เลยนะคะ อ่ะ ใส่ชื่อหนังสือ ตัวเล็กไปใหญ่ไปเนาะ ย่อได้นะคะ เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนไซส์ได้ สมมติว่ามัน มันใหญ่เกินเต็มนะ นี่ข้างบนนะคะ มันจะมีขนาดอยู่ เราย่อขนาดมัน ให้มันพอดีพอดีนิดนึงนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่อ้อมไม่ค่อยเปลี่ยนฟอนต์อะ เพราะว่าอ้อมคิดว่าที่เขา default มากับระบบอะ มันเข้ากันแล้วอะค่ะ เข้ากันเข้ากันอยู่แล้วเนาะ อะ สามารถเปลี่ยนสีได้ไหม เดี๋ยวอ้อมลองไฮไลท์ สมมติจะเปลี่ยนสีคำหลังนะคะ นี่อ้อมไปที่ตัว A อ้อมเลือกสีเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ เปลี่ยนตัวอักษรได้ เปลี่ยนสีได้นะคะ อ่ะ คราวนี้ได้รูปมาแล้วนะคะ สมมุติรูปนี้กลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เรามีรูปของเราเองนะคะ หรือจะไป search รูปจากข้างนอกมาวางใส่ก็ได้นะ อ่ะ อ้อมแนะนำเว็บเว็บหนึ่งนะคะ ในการที่เขาแจกรูปฟรีนะ ลองไปใช้กันได้นะคะ เว็บนี้นะคะ ชื่อว่าเว็บ unsplash dot com นะคะ นี่ นี่นะคะ U R เนี่ย U N S P L A S H นะคะ .com นะคะ มันจะมีรูปนะคะ เราก็ search ลงไปเนาะว่าเราต้องการรูปประเภทไหนนะคะ search ใส่เข้าไปเลยเนี่ย สมมุติอ้อมเลือกรูปคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเรามาดูว่าไอ้หน้าปกของเราอะค่ะ อย่างอ้อมเลือกรูปคอมพิวเตอร์ หน้าปกมันเป็นขนาด เอ สี่ เนาะ มันเป็นยาวๆ อ้อมก็ต้องหารูปคอมพิวเตอร์ที่มันเป็นแบบว่าแนวตั้งอะ แนวที่เป็นขนาดของ เอ สี่ เข้ามานะคะ มันจะได้เข้ากันกับรูปเดิมเนาะ เดี๋ยวหาก่อน สมมุติอ้อมได้ละรูปนี้นะคะ เอ สี่ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะลองคลิกบวกดูอีกทีหนึ่งนี่ได้ภาพแบบว่าโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อ Full เอช ดี ขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะนี่แล้วเขาจะมีภาพใกล้เคียงมาให้ด้วยนะ อ่ะสมมุติอันนี้ นี่อันนี้ดีกว่า เอ สี่ อ่ะคลิกขยายนะคะ เสร็จแล้วคลิกคำว่าดาวน์โหลดฟรีได้เลยค่ะ ปึ้งนี่มันลงมาอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่เว็บไซต์ตัว Flipsnack ของเรานะคะ รูปด้านหลังเนาะเรา delete ออกนะคะ สมมุติว่าเราไม่ชอบรูปของเราเนาะเราลบทิ้งไปแล้วนะคะ เราอยากจะได้รูปใหม่เข้ามานะคะ คลิกคำว่า upload ค่ะ แล้วก็ upload image and video นะคะ มันได้เฉพาะ image นะคะ วิดีโออ่ะมันเป็นสำหรับคนที่ซื้อตัว license เนาะ คนที่เสียเงินนะคะ อัปเกรดตัว Flipsnack ตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องอัปเกรดเนาะ เราก็ใช้รูปอย่างเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอมันขึ้นรูปนิดหนึ่งอ่ะพอขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลากรูปเลยค่ะ มาวาง ไม่แน่ใจว่ามันจะพอดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมันก็จะตัดไปตัดมา โอเค เอาวางให้มันกลางเนาะ แล้วทีนี้มันทับตัวอักษรของอ้อม ทำยังไงคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็ move to backward ค่ะ ให้มันไปอยู่หลังสุดจ้า โอเคค่ะ อ่า คราวนี้พอเราดันมันไปอยู่ข้างหลังสุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ้อมจะได้หน้าปกหนังสือมาละ อ่า เปลี่ยนชื่อปกเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้ว รูปก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ เผื่ออยากจะเปลี่ยนเนาะ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ โอเค คราวนี้เราได้หน้าปกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสร้างตัวเนื้อหาข้างในนะคะ ก็เข้าไปที่เมนูที่เป็นคำว่า page นะคะ มุมขวามือนะคะ แล้วตอนนี้เราเลือกแบบเป็นซิงเกิลอยู่นะคะ ก็คืออ่าเราจะโชว์ทีละหน้าให้มัน flip ไปทีละหน้าเนาะ อ่ะเราได้ cover มาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเพิ่มอีกนะคะ นี่มาดูเครื่องหมายบวกนะคะ นี่ข้างล่างเลย มันมีคำว่า add a new page อยู่นะคะ เราคลิกบวกเลยค่ะ ปึ้ง มาแล้วค่ะ อันนี้นี่เพจแรกของเราอยู่นี่นะคะ อันนี้เพจที่สองของเรานะคะ คราวนี้หน้าที่ของเราในการเลือกเพจที่สองก็คือดูเนื้อหานะ เนื้อหาเราเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ ไปเลือก template ที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเราเข้ามานะคะอ่ะ คลิกไปที่ cover นะคะอ่ะ ดูเนื้อหาก่อนอ่ะ all template ก็ได้ ให้มันเห็นเยอะๆ นี่ ไอ้พวกนี้ค่ะ มีหกเพจ แปดเพจเนี่ย มันจะมีเนื้อหาข้างในให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น template หลายๆหน้าให้ด้วยนะ เราสามารถใช้ตัว template ของเขาได้เลยนะคะ นี่ลองเลื่อนดู มันเยอะมากเลยอะค่ะ ลองเลื่อนๆดูนะคะ แถวล่างๆ แล้วมันก็จะมีอัปเดตใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ต้องแบบว่าเวลาทำก็เข้ามาดูเนาะ นี่นี่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้เราหน้าหนึ่งใช่ป่ะ อันนี้เราหน้าสอง โอเค คลิกปุ๊บมาแล้ว แต่ไอ้ตรงนี้มันเป็นรูปช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เราก็อยากจะเปลี่ยนมันนะคะ นี่สังเกตนะคะ เวลาเราคลิก add เข้ามาแล้วอะค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ในหัวข้อของเพจตัวบน คราวนี้เราไม่ พอเรา add รูปเข้ามาแล้วนะคะ มันจะอยู่ในหัวข้อของ layer การทำงานของมันเป็นชั้นๆนะคะ ก็คือมันจะแบ่งให้เห็นเลย นี่ตัวที่อักษรตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สามนะคะ เราไม่อยากเอารูปนี้นะคะ อยากใส่รูปใหม่มาในเพจที่สองนะคะ เราก็ไปดูตรง photo photo จ๋า มีอะไรให้เราใช้บ้างเอ่ย อ่า ไล่ลงมานะคะ หรือสามารถใช้ Search ได้ ลอง Search โอเค จริงๆ รูปที่มันเอามาค่ะ มันก็ไม่ได้รูปอื่นไกลหรอก มันก็มาจาก Flipsnack ของเรานั่นแหละนะคะ เอา เอามาลงให้เราดูเนาะ อ่ะ สมมุติว่าอ้อมเอาคอม ให้มันค่ะ อ่ะ รูปนี้ นี่มาแล้วนะคะ แล้วย่อขยายได้นะคะ ตรงหัวมุมเนาะ เอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ย่อขยายได้ให้มันเข้ากันนะคะ เอารูปนี้ออก ไม่เอา อ่ะ จะใส่รูปนี้แทนนะคะ ไฮไลท์นะคะ จะเปลี่ยนสีอักษรตัวไหนนะคะ วิธีการเลือกสีให้มันเข้ากันนะคะ ก็คือในเพจ ก็คือในหน้านั้นนั่นแหละของเรา มันมีสีอะไรบ้าง เช่นรูปที่เราเอามาวางนะคะ มันมีสีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เราให้เปลี่ยนตัว อ่า เราให้เปลี่ยนสีของตัวอักษรเนาะ ให้มันใกล้เคียงนะคะ หรือให้มันเป็นโทนเดียวเนาะ กับรูปที่เราเอามาวางนะคะ มันจะดูไม่โดดแล้วก็ทำให้ดูสบายตาขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ โอเค อ่า วางรูปนี้เป็นสไลด์สองเนาะ อ่ะ คราวนี้เราจะเพิ่มอีกสไลด์หนึ่งนะคะ ก็คือสไลด์สาม เราก็ไปคลิกคำว่าเพจนะคะ พอคลิกเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกบวกข้างล่าง ปึ้ง อ่า มาแล้วสไลด์สามนะคะ กลับไปดูที่ template อีกทีหนึ่ง นะคะ เราจะเอาแบบไหน อ่า ไปเลือก template ไปกดดูเนาะ เราจะเอาแบบไหน สมมติเอามาอันนี้ ไม่ ไม่ชอบให้มันมีรูป อ่า ไม่ชอบให้มันมีตัวอักษรเยอะๆนะคะ อ้อมเป็นคนที่ชอบอะไรที่ อ่า ใส่รูปเข้าไปเนาะ อ่ะ คราวนี้เมื่อกี้เราเรื่องเกี่ยวกับตัวคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วเป็นรูปเนี่ยมันก็ไม่เข้ากันใช่ไหมคะ อ่ะ อ้อมเอาเมาส์คลิกไปหนึ่งทีนะคะ ลบรูปออก แล้วก็ไปที่ photo เหมือนเดิม ไปหารูปคอมพิวเตอร์ที่มันจะเข้ากับหน้านี้มาถ้าไม่มีก็รูปอ่า mobile เราสามารถใช้รูปที่เราอัปโหลดขึ้นมาได้นะคะ กับเราสามารถ search จากรูปตรงนี้ มันไปดึงมาจากตัวเว็บไซต์นะคะจำได้ไหม Unsplash เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มันพอเว็บนี้มันแจกฟรีนะคะ ไอตัวพวกนี้มันก็เลยดึงรูปฟรีจากเว็บไซต์มาด้วยนะคะอ่ะสมมติอ้อมได้ละ ตัวนี้มาวาง เมื่อกี้มันเต็มหน้าจอใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้อ่ะก็วางแค่นี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมันทับตัวอักษรของเรานะคะ คลิกขวา move เลย ย้ายมันไปข้างหลังซะ อ่าเราก็ได้ตัวอักษรแล้วเราก็จัดได้เนี่ยดึงขึ้นดึงลงได้นะคะ จะเพิ่มฟอนต์นะคะ ไปที่คำว่า text นะคะ มีฟอนต์จะเพิ่มฟอนต์ในระดับไหนนะคะ แล้วก็มันมีฟอนต์ตัวอย่างให้ด้วย text template เห็นไหมคะ จะอ่าจะใส่ quote คำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใส่อ่าตัวกราฟนะคะ จะใส่เป็นแบบ step คือมีตัวอย่างให้อะค่ะ เราอะก็แค่ดูว่าเนื้อหาของเราอะมันตรงกับตัวอย่างอันไหนเนี่ย อันนี้เป็นเมนูราคาอะไรเงี้ย เราก็ไปเลือกไอ้ตัวเทคพวกนี้มานะคะ ไปเลือกรายละเอียดพวกนี้มา อ่ะเดี๋ยวอ้อมจะทำให้ดูอีกหน้าหนึ่ง วิธีการใส่เทค อ่ะไปที่เพจเหมือนเดิม เลือกบวก เดี๋ยวเรามาเลือก photo เอารูปโหลนๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เทคกันนะคะ อันนี้สมมติว่าเอารูปนี้ แล้วจะใส่เทคตรงนี้นะคะ อ่า เทค เทค เลือกเลย จะเอาเทครูปแบบไหนนะคะ จะเป็นนี่นี่เอาคำพูดเดี๋ยวนี้ ปึ้ง นี่อ้อมก็เลือกมาวาง ตัวเทคมาแล้ว อ่า หน้าที่ของเรานะคะ ก็คือลากมันเลย นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น quote คำพูดเนาะ อ่ะ โอเค อ่า ลากมา เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะคะ ให้มันชัดๆเนาะ สมมุตินี่เป็นตัวนี้ แล้วก็ใส่ อ่ะ copy มาจากไหน ใส่เข้าไปนะคะ ข้างล่าง ดู อ่า โทนสีนะคะ ให้มันเข้ากันเนาะ ไม่ให้สีมันโดดมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ไอตัวโค้ชคำเนี่ย มันต้อง มันต้องชัดกว่าไอสีที่มันมีอยู่เนาะ อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ละ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องคิดรูปแบบเลยนะคะ ใช้การลากวาง ลากวางได้เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งรูปแบบตัวอักษร ทั้งรูปแบบของตัวเทคตัวนี้เนาะ อ่ะ ถ้าท่านไหนนะคะ อ่า สะดวกทำนะ ทำต่อไปได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวอ้อมอ่ะจะเซฟตัวนี้ออกมาเป็นไฟล์ให้มันเป็น e-book ให้ดูนะคะ อ่ะ พอสมมุติว่าอ้อมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้อมได้สี่แผ่นตามนี้นะคะ อ่ะ อ้อมก็คลิกคำว่า make it a flipbook เลยค่ะ พอคลิกปุ๊บ รอมันประมวลผลสักครู่นะคะ อ่านี่ เราดูตัวอย่าง เราได้ไหม โอเค เราได้ flipbook ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็คือคลิกคำว่า next ได้เลย แล้วก็คลิกคำว่า publish ค่ะ อ๋อก่อน publish นะคะ เลือกอ่าใส่ title มันนิดนึงนะคะว่า book เราเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใส่คำอธิบาย description นิดนึงนะคะ แล้วก็เลือก category นะคะว่าอันนี้มันอยู่ในหมวดหมวดไหนเนาะ อันหมวดไหนที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คลิกคำว่า publish ได้เลยค่ะ โอเค พอ publish เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะแสดงผลขึ้นมาโชว์แสดงผลอย่างนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะ embed ไฟล์ตัวนี้นะคะ ไปแปะในตัวเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ หรือเราสามารถที่จะส่งลิงก์นะคะของตัวไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวอ้อมขยายให้ดูเนี่ยค่ะ เป็นได้ flipbook แบบอ่า e-book แบบที่เป็น เอ สี่ แล้วเราก็ออกแบบเองหมดเลยทั้งเล่มนะคะ ลากวางลากวางลากดึงเนื้อหามานะคะ กดคำว่าแชร์ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ย copy ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยก็คืออ่าตัวเว็บไซต์นะคะ ที่เขาวางตัว e-book ของเราอยู่นะคะ ดีไหมคะ มีที่ให้ใส่ทุกที่เลยนะ อ่านี่ นอกจากว่าเราจะสร้างมันได้แล้วนะคะ เขายังให้พื้นที่ในการวางตัว e-book ของเราด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอ้อมจะเปิดให้ดูนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ copy มาแล้ว เห็นไหมคะ นี่มันโผล่มาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ของฟรีเนาะ ทำได้ถึง สามสิบ หน้านะคะ สามสิบ หน้า เอ สี่ เนี่ย อ้อมคิดว่ามันได้ตัวคู่มือการใช้งานหรือตัวแมกกาซีนอะไรดีๆขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วและติดตามใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ว่าจะเอาตัว e-book ตัวไหนที่น่าสนใจนะคะ มาสอนให้อาจารย์แล้วก็ผู้ที่สนใจอีกค่ะ
จบแล้วได้ e-book กันออกมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างการทำ e-book ด้วยตัวเองนะคะ หลายๆท่านอาจบอกว่ายากนะ แต่ตัวโปรแกรมของ Flipsnack ตัวนี้นะคะ มาช่วยในการออกแบบ มาช่วยในการวาง Layout นะคะ ทำให้ตัว e-book ของอาจารย์นะคะ มีลูกเล่นแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะอาจารย์ e-book เนี่ยถ้าเราทำดีๆนะคะ มันสามารถเอาไปขายแล้วก็สร้างรายได้ให้อาจารย์ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อาจารย์ได้ฝึกฝีมือในการเขียนนะคะ มีอะไรอยากจะถ่ายทอดออกไปนะคะ ใส่ไปใน e-book ก่อนเลย ยังไม่ต้องทำคอร์สออนไลน์ก็ได้นะคะ ทำเป็น e-book ให้ก็ได้เนาะ อันนี้สามารถมาช่วยอาจารย์นะคะ แล้วก็ท่านที่สนใจอยากจะทำ e-book มากๆเลยนะคะเดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปนะคะ อ้อมจะมีเทคนิคทั้งด้านการทำ e-book นะคะ การออกแบบ PowerPoint นะคะ แล้วก็รอรับฟังข่าวดีได้เลยนะคะ อ้อมอาจจะมีคอร์สสอนทำ PowerPoint แบบน่ารักน่ารักมินิมอลนะคะ ที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะคะ แต่ข้อนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ไปด้วย ฟรีค่ะ <laughs> เราจะเรียนกันแบบสดๆและฟรีด้วยนะคะ แต่นิดนึงว่าอ้อมไม่ได้สอนว่า เราต้องใช้งานฟังก์ชันไหนนะคะ ลากมายังไงนะคะ มา ทำใส่แอนิเมชันยังไงนะคะ แต่อ้อมจะมาสอนว่าถ้าอาจารย์มีคอนเทนต์ในรูปแบบนี้นะคะ เราจะไปเลือกของฟรี template ฟรีที่เขามีให้นะคะ มาประกอบร่างเป็น PowerPoint ของอาจารย์นะคะ แล้วทำให้มันดูดีนำเสนอได้นะคะ มีความน่าสนใจนะคะ ตรงกับใจที่อาจารย์อยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อ้อมคิดว่าเดี๋ยวอ้อมจะทำเป็นคอร์สฟรีมาให้นะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมแชร์กดไลค์แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้ด้วยค่ะ